ประวัติศาสตร์ของการแกล้งกันนั้นมีมาตั้งแต่สมัยทศวรรษที่ 13 เป็นนิยายที่ชื่อว่า The Canterbury Tales เกี่ยวกับจิ้งจอกที่ชอบไปหลอกผู้คนว่า รู้ไหมมีนาคมมี 32 วัน และแอบไปเปลี่ยนปฏิทินของชาวบ้านเขา ถือว่าเป็นมุกที่เก่าแก่ที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่มันธรรมดาเกินไปกับรวม 5 การกลั่นแกล้งที่แสนสุดแสบ part ที่ 3 อันดับที่ 5 โดยปกติแล้วถ้าเราจะซื้อหนังสือมาอ่านสักเล่ม ปกนั้นสำคัญมากๆ แต่นี่แค่เห็นปกก็ขำแล้วยังไม่ต้องอ่านอะไรเลย เมื่อเราเห็นคนอ่านหนังสือสิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัว โอ้ คนนี้ต้องรักการอ่านใฝ่รู้ แต่เขาอ่านเรื่องอะไรนั่นแหละประเด็น กับ3หนุ่มสาว แกล้งทำปกหนังสือปลอมๆขึ้นมาทำเป็นนั่งอ่านในที่สาธารณะคำใหญ่เด่นชัด คนมองผ่านๆแวบแรกต้องอ่านอีกทีให้แน่ใจ ปกหนังสือเขียนว่าจะรู้ได้ยังไงผู้หญิงแกล้งเสร็จ วิธีฟอกขาวรูตุส 50 เมนูอาหารกับน้ำเปียกปูนสำหรับมือใหม่ วิธีอั้นตดที่ดีที่สุด 101 ทริคเพิ่มขนาดน้องหนู ท่าที่ดีที่สุดสำหรับคนปิกาจูเล็ก หนังสืออะไรฟะเนี่ย มันมีด้วยเหรอ ใครมันเป็นคนเขียน แล้วสำนักพิมพ์ไหนกล้าพิมพ์ออกมาครับเนี่ย ถึงกับต้องสะกิดเรียกเพื่อน นายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม B1 บางคนก็ขำจนน้ำตาไหล บางคนแอบถ่ายรูปเผื่อไปซื้อบ้าง ขำกันใหญ่ มันมีจริงๆเหรอหนังสือแบบนี้ สุดท้ายพวกเขาก็เฉลยกับคนรอบๆ ว่ามีกล้องซ่อนอยู่ตรงนู้น และหนังสือที่อ่านเป็นหนังสือปกติแค่ปริ้นปกมาครอบไว้หลอกเฉยๆ เพื่อดูปฏิกิริยาคนรอบข้างจะมีสีหน้าอย่างไร ถ้ามันมีจริงๆก็น่าสนใจนะ ถือว่าเป็นหนังสือคลายเครียด ผมสนใจมากๆ โดยเฉพาะท่าที่ดีที่สุดสำหรับคนปิกาจูเล็ก อันดับที่ 4 ถ้าพูดถึงเรื่องพลังจิต เคลื่อนที่สิ่งของได้โดยไม่จำเป็นต้องสัมผัส ก็คงมีแค่ในหนังเท่านั้น ลองจินตนาการดูว่าถ้าเรามีคนรู้จักที่มีพลังจิตจริงๆ ก็คงไม่มีใครอยากเข้าใกล้ น่ากลัว ทีมงานจัดฉากแกล้งคนในร้านกาแฟ ลงทุนทำกำแพงปลอมขึ้นมา มีร่องว่างตรงกลางเพื่อดึงสายสลิง ติดตั้งล้อบังคับรีโมทตามโต๊ะและเก้าอี้ ติดกลไกที่กรอบรูปและชั้นหนังสือเพื่อบังคับให้หล่นลงมา เตรียมกับพนักงานและลูกค้าบางคน ที่คุณเห็นรอบๆเป็นนักแสดงเกือบหมด เรียกความสนใจลูกค้าที่เข้ามาด้วยการให้ลูกค้าคนหนึ่งลุกขึ้นทำกาแฟหกใส่แม็กบุ๊กลูกค้าอีกรายหนึ่งก่อนที่จะเกิดปากเสียงทะเลาะกัน นายทำของฉันพังหมดเลย ผู้ชายก็ขอโทษแบบไม่จริงใจ บอกให้หยิบทิชชู่เช็ดก็จบแล้วป่ะ จบเหรอ กาแฟเลอะคอมตูหมด ช่างมันเถอะ ไปไกลๆเลย ชูมือขึ้นและยกผู้ชายคนนั้นด้วยพลังจิตลอยติดกำแพง ลูกค้าคนอื่นถึงกับกรี๊ดช็อกไปตามๆกันอ้าปากเหวอ บางคนแทบวิ่งออกจากร้าน เป็นใครใครก็กลัวครับแบบนี้ ก่อนปล่อยลงมาทำเป็นสับสนเหมือนตัวเองเพิ่งค้นพบพลัง จากนั้นผลักโต๊ะรอบๆออกไปด้วยพลังจิต ลูกค้าเริ่มถอยห่างยิ่งเข้าไปใหญ่ ของจริงแน่เลย จังหวะเป๊ะมากๆ ก่อนที่จะกรีดร้องแบบควบคุมพลังจิตไม่อยู่ รูปภาพหิ้งหนังสือเทกระจาดลงมา ขนลุกขั้นขีดสุด แต่ทั้งหมดนี้เป็นการโปรโมทหนังผีที่ชื่อว่า Carrie เท่านั้น ถ้าคุณทำกาแฟหกอย่าเช็ดด้วยทิชชู่ ใช้นี่ดีกว่ากับ Mr. Smart ผ้าแบมบู เนื้อผ้าไมโครไฟเบอร์ บางเบา ทนทาน เคลือบสารกันแบคทีเรีย ดูดซับของเหลวดีเยี่ยม ไม่มีกลิ่นตกค้าง หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Lazada Shopee Makro Lotus และ Max Value ใกล้บ้านคุณ เข้าโฆษณาแบบเนียนๆ อันดับที่ 3 ทุกคนรู้หรือไม่ รถ SUV มีน้ำหนักโดยเฉลี่ย 2.2 ตัน ซึ่งแน่นอนไม่ต้องบอกก็รู้ว่าหนัก เจ้าของมุกรายนี้จัดฉากแก้เผ็ดพวกที่ชอบจอดรถในที่ห้ามจอด โดยให้คนขับแท็กซี่ที่เป็นนักแสดงทำทีเป็นจอดแช่ดื่มกาแฟชิลๆหน้าป้ายรถเมล์และให้ตำรวจที่เป็นนักแสดงอีกคนเดินเข้ามาเขียนใบสั่ง และบอกให้เขาเคลื่อนรถ เถียงกัน อย่าไร้สาระนะฉันแค่ทำตามหน้าที่ คุณจอดที่นี่ไม่ได้ ผมจะย้ายทำไม ในเมื่อคุณให้ใบสั่งผมไปแล้ว ยังไงผมก็ไม่ย้าย หยิบใบสั่งแล้วเอามันยัดก้นคุณไปซะ คนที่เดินผ่านไปมาได้ยินถึงกับเหวอตำรวจบอกได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วยย้ายเอง จากนั้นเดินไปหน้ารถและยกรถขึ้น ผู้คนถึงกับงงทำได้ไง สุดยอดไปเลย พี่คนนี้ถึงกับต้องบอกเพื่อนในสายว่า เฮ้ย ตูเพิ่งเห็นตำรวจยกรถด้วยมือเปล่า พระเจ้าช่วย จากนั้นบอกขอให้โชคดี รอบที่สองก็ยืนทะเลาะกัน บอกให้ย้ายรถไม่งั้นฉันจะย้ายเอง คนขับแท็กซี่สวนกลับแน่จริงก็ลองดู นี่มันฮักชัดๆ หนุ่มรายนี้ถึงกับบอกให้คนขับแท็กซี่รีบย้ายรถด่วนๆ อย่าไปหาเรื่องตำรวจจะดีกว่า แต่สุดท้ายเขาก็เฉลยนะครับ ให้คนที่ยืนงงมาลองยกดู รถได้ติดตั้งกลไกล้อหลังไว้ทำให้มันเบามากๆ ใครก็ยกได้ ไม่งั้นคนคงกลัวตำรวจสอนอนี้ไปทั้งเขตบอกเลย อันดับที่ 2 เวลาค่ายหนังจะทำหนังสักเรื่อง เขาก็ต้องมีพล็อตเรื่อง จากนั้นหาตัวนักแสดง ซึ่งก็มีอยู่ 2 วิธีคือ 1. เอานักแสดงที่เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง ค่าตัวก็จะแพงหน่อย หรือ 2. เปิดออดิชั่นหานักแสดงหน้าใหม่ที่อยากเข้าวงการ ค่าตัวก็จะถูกลงประหยัดงบ แต่ทีมงานออดิชั่นมีไอเดียที่ดีกว่านั้น พวกเขาจัดฉากสัมภาษณ์สร้างห้องลับ ซ่อนหลังกระจก ใช้กระจกทึบที่มองทะลุได้ แต่งหน้านักแสดงให้เป็นผีแม่ชีเรื่อง The Nun ให้ผู้สมัครออดิชั่นเข้ามารอเตรียมตัวในห้องแต่งตัว พอพวกเขามาที่หน้ากระจก ผีแม่ชีโผล่มา เสียดายป๊อปคอร์นสาวรายนี้กรี๊ดซะแสบคอเขย่าฉากแทบล้ม ผู้หญิงแล้วมาผู้ชายบ้าง หล่อแล้วพี่โผล่มาไม่ทันตั้งตัว หันมาอีกทีแม่งยืนอยู่ข้างๆ ไม่อยู่แล้ว พี่คนนี้ยืนตกใจงง เหมือนจะรู้ว่าโดนแกล้ง มีมองมาที่กล้องที่ซ่อนไว้ด้วย แต่ผีแม่ชียืนเกร็งรอไว้แล้ว เฮ้ย โชคดีแค่ขวดน้ำ หนุ่มรายนี้ถือว่ามีปฏิกิริยาดีที่สุดถ้าเทียบกับคนก่อนๆนะ ไม่รู้ว่าเขาคัดนักแสดงจากท่าทีตกใจหรือเปล่า แต่นี่คือการโปรโมทหนัง The Conjuring 2 แกล้งใครก็ดูด้วยว่าเขาถืออะไรอยู่ เกือบแตก อันดับที่ 1 เคยอยู่เฉยๆแล้วกลายเป็นนักโทษหลบหนี หรือผู้ร้ายที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุดไหม กล้องที่ซ่อนอยู่ในสนามบิน สุ่มผู้โชคร้าย แอบถ่ายหน้า และเอาเรียกไปตัดต่อลงหนังสือพิมพ์ปลอม เขียนพาดหัวข่าวใหญ่ๆว่าผู้ร้ายหลบหนี และส่งคนจงใจเดินไปนั่งม้านั่งฝั่งตรงข้าม เพื่อให้ผู้โชคร้ายเห็น ถึงกับงง เฮ้ย นั่นตูนี่ ทำไมตูไปอยู่บนหนังสือพิมพ์ แล้วทำไมมันเขียนว่าผู้ร้ายหลบหนี เปิดประเดิมมาด้วยความงงงวยไปแล้ว ต่อที่ 2 ด้วยการประกาศออกลำโพง ผู้โดยสารโปรดทราบ บุคคลต่อไปนี้เป็นที่ต้องการของตำรวจ เพศหญิง สูงประมาณ 165 สวมเสื้อหนาวสีเทา และผ้าพันคอ ถ้าพบเจอโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ด่วนๆ เริ่มวันๆละ จัดไปต่อที่ 3 ทีวีต่อสายตรง ทีมงานถ่ายทอดสด นักแสดงที่เป็นผู้ประกาศข่าว ข่าวด่วน ข่าวด่วน ตำรวจกำลังตามหาผู้หญิงรายนี้ เป็นบุคคลอันตรายมากๆ คนรอบข้างเริ่มมอง ลุกลี้ลุกลน เธอถึงกับพูดว่า แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ เริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง หนุ่มรายหนึ่งถึงกับ เดี๋ยวผมโทรกลับ อีกคนหนึ่งถึงกับยืนโชว์ตัว ตอนที่ผู้ประกาศข่าวอธิบายรูปพรรณสันฐาน ใช่ตูปะเนี่ย ก่อนหน่วยรักษาความปลอดภัยจะเดินเข้ามา สวัสดีครับ คุณเครียดหรือเปล่า ท่าทางคุณเครียดมากเลยนะ ขมวดคิ้วจนริ้วรอยขึ้นหมดละ ก่อนเปิดกระเป๋า นี่เลย เอาครีมลดริ้วรอยไปใช้ ปรากฏว่ามันเป็นโฆษณาของนีเวียซะงั้น เหมือนการตบหัวและลูบหลังแบบเนียนๆ นึกว่าจะติดคุกซะแล้ว ทุกวันนี้เราแยกแยะแทบไม่ออกแล้วว่ามันจริงหรือมันเตรียม แต่เคยมีผลสำรวจว่าการแกล้งแทบจะ 80% เป็นการเตรียมทั้งหมด ซึ่งต่อให้เป็นการเตรียมก็ถือว่าเขาเป็นนักแสดงที่ตีบทแตก สร้างความสนุกสนานเฮฮาได้อยู่ดี อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์การแกล้งที่แสนสุดแสบให้กับเพื่อนๆของคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติ๊กกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ พบกันได้อีกในคลิปหน้า สวัสดีครับ